สวัสดีจ้า สาวกบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะนำเสนอบอนสีหายาก ใกล้สูญพันธุ์ หายากมากๆเนาะตัวนี้คือ นายจันหนวดเขี้ยวจ้ะ นายจันหนวดเขี้ยวเป็นบอนสีสีแดง ก้านสีดำ ดำแดงนะคะ ไม่ได้ดำสนิทดำแดง ใบแข็งค่ะเนี่ย ใบแข็ง หนา แตกพุ่มได้ง่าย ไหมคะเนี่ย ก้านเขาแข็งแรงมาก เขาชอบดินโป่งๆนะคะ ชอบดินโป่ง ดินใบก้ามปู สมัยโบราณ ก็นายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยนะ เป็นวีรบุรุษ ของเรา สู้รบกับพม่า นายจันหนวดเขี้ยว ดูบอนสีสีแดงที่ยิ่งใหญ่สิคะ มีความยิ่งใหญ่ ความน่าเกรงขามเนาะสวยงาม เป็นบอนสี ที่มี จุดจุดสีขาวที่ใบด้วยนะคะ ขอบใบสีเขียว ใบอ่อนจุดจะน้อยหน่อยถ้ายังไม่กัดสี จุดจะนิดหน่อย แต่ถ้ากัดสีแล้วเนี่ย จุดสีขาวเขาจะกระจายเต็มใบ กระจายทั่วๆเลยค่ะ เต็มใบ วันนี้ฝนตกใบบอนทั้งเปียก เลยมาพามาชมแบบเปียกๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะว่าพอแก่ใบแก่เนี่ยเขาจะมีจุดขาวๆเต็มใบแต่ใบนี้ใบอ่อน ก็จะมีจุด ได้นิดหน่อย ไม่เต็มใบ แต่เขาจะเป็นบอนที่ใบใหญ่กอใหญ่ นะคะ อันนี้คือมัฆวานรังสรรค์ค่ะ เป็นบอนชนิดที่สอง สวยงามอ่อนหวาน หายากราคาแพง หามาชมมารับมาปลูกกันไว้นะคะ มัฆวานรังสรรค์ สวยจริงๆค่ะ หวานคลาสสิก ตัวที่สามตัวต่อไป นี่คือ ม้าสีหมอกจ้า เคยเห็นกันหรือยังบอนม้าสีหมอก ดูสิเนี่ย เป็นม้าของขุนแผน ที่ไว้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นของวิเศษสี่อย่าง ก็จะมีม้าสีหมอก มีกุมารทอง มี ดาบฟ้าฟื้น นะคะ แล้วตัวขุนแผนก็จะเป็นผู้ใช้ ดูม้าสีหมอก ใบแก่ๆเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีหมอกเลยล่ะค่ะ เป็นสีหมอกเลยแหละค่ะ เห็นไหมนะคะใบแก่เขา แต่ใบอ่อน ก็จะสีมินิมอล วัยรุ่นเขาก็จะเรียกมินิมอล แตกกอได้ง่ายค่ะ ที่จริงแล้วจะเป็น บอนที่ต้นสั้นๆ ใบไม่ได้ยาวเก้งก้างแบบนี้ เนื่องจาก เลี้ยงในร่ม เลี้ยงในโรงเรือน ทำให้เขายืดและยาว ถ้าเลี้ยงเขากลางแจ้งเนี่ยเขาจะไม่ยืดไม่ยาวขนาดนี้ค่ะ กลายเป็นม้าแกบไปเลย เป็นบอนสีที่หายากมากค่ะ ม้าสีหมอกเนี่ย หายากไม่ค่อยมีใครมี เพราะว่าด้วยว่าเขาสีไม่สวย คนก็ไม่นิยมเลี้ยงเขา แล้วก็ไม่นิยมจะอนุรักษ์ อันนี้เป็นบอนที่เราควรอนุรักษ์ไว้นะคะ เป็นบอนโบราณที่เขาจดทะเบียนเป็นชื่อม้าสีหมอก ดูใบแก่เขาสิคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะสีหนึ่งนะคะ พอสีใบสีแก่ๆ แต่พอใบอ่อนเขาดูสิคะสีนี้สีหนึ่ง สีมินิมอล สวยค่ะ เขาก็เป็นบอนที่แข็งแรงนะคะ ดูกระดูกใบสีขาว นะคะสีเดียวกับใบเลย ก้านก็สีเขียวอ่อนๆ ที่จริงเขาไม่ได้สูงอย่างนี้หรอกค่ะ เขาจะเป็นบอนไม่ได้เก้งก้างขนาดนี้ เลี้ยงเสียรูปทรงเลยค่ะ เพราะเขาอยู่ในร่มมาก เอาไปตากแดดบ้างนะคะ บอนเราอ่ะ อย่างน้อยเขาได้รับแสงให้พอสมควรเนาะ ม้าสีหมอก ป้าสุแทบไม่เคยเห็นใครเอามาลงเลย วันนี้ป้าสุเอามาลง อย่าเพิ่งจองหัวกันนะคะ อย่าเพิ่งจองต้นเล็กกันนะ เพราะยังไม่มีค่ะ ตัวต่อไป ตัวที่สี่ พอจะทราบไหมคะว่าอะไร เป็นบอนที่น่าเกรงขาม สีทะมึนและดุดัน น่ากลัว แฝงด้วยความน่าเกรงขามกำยำ เขาคือองคุลิมาลค่ะ โบราณนี่เขาช่างตั้งนะคะ ตั้งชื่อบอนให้สมกับ ลักษณะของต้นบอนนั้นๆ องคุลิมาล เป็นบอนกระดูกสีดำ ใบสี แดง แบบแดงไม่ได้แดงแชดนะคะ แดงอม คล้ายๆเลือดประมาณนั้นน่ะ ดูก้านสิคะ ดำ เป็นบอนที่แข็งแรงมาก ใบแข็งก้านแข็ง แตกกอยากค่ะ ไม่ค่อยจะแตกกอแตกหน่อเลย มันเป็นบอนเดี่ยวๆต้นเดียวอย่างนั้นนะคะ ขึ้นใบมาใบเป็นมันวาว อันนี้ฝนตกใส่เขานะคะ เขาก็จะมีใบแบบนี้ เขาก็สวยตามภาษาเขาเนาะ องคุลิมาล เป็นบอนที่หายากแล้วล่ะค่ะ บอนโบราณเนาะ คนโบราณมีไว้ เราก็อนุรักษ์กันนะคะ ลูกๆหลานๆ เอาไว้ให้ชนรุ่นหลังเราได้ดูอีก องคุลิมาลช่าง ตั้งชื่อได้เหมาะสมกับ ลักษณะของบอนจริงๆเลย นะคะ องคุลิมาล ผู้ ฆ่าคนแล้วก็ตัดนิ้วแขวนคอ นะคะเนี่ยองคุลิมาล สีสวยดีนะคะ หามาเลี้ยงหามา ไว้ชื่นชมไว้อนุรักษ์นะคะใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ถ้าเราไม่อนุรักษ์รุ่นลูกรุ่นหลานก็จะไม่มีบอน ให้ดู ให้ชมรุ่นลูกรุ่นหลานเราเขาอยากจะ สะสมบอนเหมือนเราบ้างเขาก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องสะสมไว้นะคะ ดูท้องใบสิคะเนี่ย แดงเป็นจุดมาถึงท้องใบ ตรงหูเขาอะก็สีดำเห็นไหมคะเนี่ยดูก้านใบสิคะ เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเขาเลยบอนองคุลิมาลเนี่ย ป้าสุเห็นที่ไหนก็จำได้เลยว่าอ๋อนี่เขาเรียกองคุลิมาลเลยค่ะ เพราะเขาไม่เหมือนใคร ลักษณะของเขาหรือใบก้านอะไรเงี้ยเขาไม่เหมือนใคร แข็งก้านแข็งมากเวียนเป็นเหมือนแบบทวนเข็มนาฬิกาเลยค่ะเนี่ยดูเขานะคะ เขาจะเวียน เหมือนทวนเข็มนาฬิกาอย่างนั้นนะคะ ก็สวยงาม วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าสุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ